อ่ะตอนนี้อยู่กับช่องอะไรครับ
ช่อง อิคคิว สายซิ่งนะครับ
อ่านี่เราก็จะพามาดู วิธีการคีบไม้นะครับเนี่ยมาดูแต่งโซ่นะครับ นะครับ
โกโก้
ก็เป๊กนะครับก็เป๊กเป็นคนแต่งนะครับ
โกโก้
โน่ขึ้นไปได้ไปโน่
ก็เป็นคนแต่งครับ
นางเกก็คือเอกนะครับ
โอเคครับเราก็มาดูกัน คลิปไม้นะครับ คนคลิปไม้ก็คือพี่ มังกรเจ้าพระยาครับเดี๋ยวขึ้น พี่บึกนะครับชื่ออะไรชื่อพี่บึกนะครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อเฟซให้เลยนะครับเนี่ยครับ ครับคนดังนะครับ ชื่อกิตนะครับ นี่ครับชื่อชื่อกิตนะครับเดี๋ยวขึ้นชื่อเฟซให้นะครับเนี่ยครับ อ่าครับมาแค่คนดับไม่ฟื้นนะครับ นะครับเครื่องครับ นี่แปลงนี้เป็นแปลงบนเขานะครับ พี่มังกรมังกรคีบไม้ครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างหน้ารถเลยนะครับนี่ครับเราก็มาอยู่หน้ารถแล้วครับ เนี่ยชื่อช่องอะไรครับ
เอาเบอร์สายซิ่ง
เอาเอาดีๆครับ
ที่ช่องเอาเบอร์สายซิ่งครับ
เอาปอสายซิ่งครับเดี๋ยวขึ้นให้ตัวใหญ่ๆแล้วครับนี่ครับตรงนี้นะครับ
กับอังเปาเอ็กเอลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นช่องไว้ให้นะครับ ไปไปติดตามอังเปาเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยเราก็มาถึงหน้ารถแล้วนะครับ เนี่ยเป็นไม้บนเขานะครับ เดี๋ยวก็พาไปดูที่ผมกับ น้องคนนี้ เก็บไม้ฟืนเลยครับไปนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นที่ ผมกับน้องคนเสื้อเขียวเมื่อกี้เก็บไม้ฟืนนะครับ เอาขึ้นรถไป สองสามคันเลยครับรถคันนี้ครับเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูครับ เนี่ยคันนี้เลยครับ นี่ครับเอาไปครับวันนี้มาที่นี่ทำไมครับ
มาช่วยเก็บไม้ฟืนครับ
เออพ่อก็มาเก็บไม้ฟืนด้วยครับ
Okay.
นะครับ เดี๋ยวเราก็พาไปดูตอน ตอนที่ข้างหน้าตอน ข้างหน้าที่เขาตัดไม้นะครับ ที่เขาเลื่อยให้แมคโครคีบไปขายนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ถึงที่เขาตัดไม้ครับเขาบ้องเป็นท่อนๆนะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับแมคโครกำลังคีบไม้ครับ เอาไปขายที่หนองโพครับ หนองโพอยู่ ตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ อันนี้ครับ เขาพาไปทำที่นอนกันนะครับ
What? What the fuck?
นะ เดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากให้ขึ้น พาขึ้นไปที่ เขาค้อนที่รถไถลากไม้มาก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ ว่าใครถ้าใครอยากดู อันนี้ครับไก่ผมนะครับ ชื่อมังกรนะครับ ครับ ครับ อันนี้คนเลื่อยนะครับ คนเลื่อยครับ อันนี้ คนทำไมครับเนี่ย
รีโบโลครับ
เรียบร้อยแล้วครับทำได้ทุกตำแหน่งนะครับ อันนี้ครับ คนใน คนวัดไม้นะครับหลับไปแล้วนะครับ คนรับไม้ครับ เออคนรับไม้ คนวัดไม้หลับนะครับ นะครับ พี่แป๊กนะครับ พี่แป๊กก็เป็นคนตัดข้างล่างอีกหนึ่งคนนะครับนี่ครับสูบยาไว้ใจแรงนะครับ
คนนี้ที่เป็นคนเออมันหมดนะครับ
ใช่ครับคนที่ว่า มันหมดนะครับ
เหยียดแม่มันหมด
<laughs> อย่าพูดหยาบนะครับ ครับ ถ้าใครอยากให้ผมพาขึ้นไปแล้วข้างบนก็อย่าลืมกด ไลค์และกดแชร์และกด subscribe ผมด้วยครับ
แล้วพี่พาไปได้เอาหมดไหม
ยังไม่ถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมพาขึ้นไปถ่ายข้างบนก็ คอมเมนต์มาเลยนะครับ
Okay.
ครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมนะครับขอบคุณครับ